ทำยังไงดีคะถามแฟนไปว่าพร้อมมีเราไหมเขาตอบกลับมาว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีมันก็ดีแต่อยู่ด้วยกันไม่เคยคุยกันเลยเหมือนอยู่กันไปวันๆแต่เขาดูแลเราทุกอย่างพอควรพอหรือเดินหน้าต่อโอเคมีคอมเมนต์ตอบไปแล้วและดีมากๆน่าจะลูกศิษย์ที่ติดตามครูตีนะยอดเยี่ยมมาลุยกันต่อก็คือ ถ้าเราถามผู้ชายไปแบบนี้แล้วผู้ชายตอบแบบนี้ ใช่คือการที่เขาเอง สามารถหาผู้หญิงแบบเราได้เพิ่มเติมคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้คือไม่มีค่าแล้วอยู่ไปแบบนี้เขาดูแลเราดีอันนี้ไม่ผิดแต่เขาดูแลในฐานะที่แบบว่าโอเคก็แลกเปลี่ยนกันแต่ว่าไม่มีการล็อกสถานะกันโหดเกินไปอยู่กันแบบหลวมๆว่าถ้าวันหนึ่งฉันเจ๋งกว่านี้มากๆฉันรวยขึ้นแบบรวยวึ่มขึ้นมาเลยนะหล่อขึ้นจัดๆมีหน้าที่การงานดีกิจการเติบโตเขาก็อาจจะไปหาผู้หญิงคนใหม่ที่สวยมากกว่าเราได้ทันทีอันนี้ครูติพูดให้ความจริงก่อนนะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ไหนแล้วควรจะไปยังไงต่ออ่ะมา advice ของครูติมาก สิ่งที่เราต้องทำคือหยุดถามคำถามนี้ทั้งหมดแล้วเริ่มสร้างเส้นทางเสน่ห์อิสรภาพของเรากลับมาทันทีเดี๋ยวนี้ตัดสินใจทันทีไม่อย่างนั้นอีกไม่กี่ปีผู้ชายคนนี้จะทิ้งเราไปไม่ได้บอกว่าอาจจะทิ้ง 100% แต่มีโอกาสสูงมากที่จะทิ้งเราไปเพราะเรามีคำถามนี้แล้วเขาตอบมาแบบว่าไม่ให้ความเคารพเราเลยนั่นหมายถึงในหัวเขาเขาคิดถึงอนาคตที่อาจจะไม่มีเราแล้วเก็ตตรงนี้นะ พัฒนาอะไรบ้าง 4 ข้อเหมือนผู้ชายรูปลักษณ์ภายนอกการวางตัวทรัพย์สินรายได้หน้าที่การงานและเรื่องจิตใจความรู้ประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีโอเคไม่ดีเราเจอแฟนมาเจอครูตีมาเดี๋ยวสอนให้ก็คือ เริ่มที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนการแต่งตัวการแต่งหน้าถ้ามีเงินหาเงินได้ไปศัลยกรรมเพิ่มเติมคือศัลยกรรมต้องเลือกให้ดีนะไม่ใช่เอาแบบติดเชื้อหรือราคาถูกเกินนะไม่ได้ ไปทำไปพัฒนาตัวเองซะแต่งตัวใหม่ใส่สร้อยซื้อนู่นนี่นั่นอะไรนิดๆหน่อยๆดูนะเป้าหมายคือทำเพื่อดึงดูดผู้ชายคนอื่น ไม่ใช่จะให้นอกใจแฟนตอนนี้นะแต่พอดึงดูดผู้ชายคนอื่นได้ผู้ชายคนนี้จะเห็นค่าเรามากขึ้นทันทีคือมันไม่ทรงพลังเท่าผู้หญิงนะสต็อกกับ low level แต่พอเราทำแบบนั้นปุ๊บผู้ชายจะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ก็มีค่า นี่ไม่มีใครเอาหรอกฉันก็ไม่เอาแต่พอผู้ชายคนอื่นเริ่มเอากูเริ่มหึงแล้วไม่ได้ไม่ได้เหี้ยนี่ของกู เขาจะเริ่มมาสนใจเราอีกครั้งและเมื่อเวลาผ่านไปเราอาจจะต้องใช้เวลาพัฒนาสมมตินะ ที่ครูตีพูดเมื่อกี้ว่า3ปีเขาจะทิ้งเราไปปรากฏว่าเราเริ่มจากวันนี้3ปีข้างหน้าเขาจะไม่ทิ้งเราไปแต่เขาจะกลายเป็นว่ามาติดตัวติดกับเรามากขึ้นพยายามอยู่กับเราลงทุนกับเรามากขึ้น ฟังคำนี้ของครูตีให้ดีนะ เขามีคุณค่ามากพอให้เราอยากตัวติดเขาแต่ตัวเราเองไม่มีคุณค่าดึงดูดเขาความเซ็กซี่หรือความตื่นเต้นอะไรสักอย่างที่จะให้เขาอยากอยู่กับเราฉะนั้นในเมื่อคนนี้เขาไม่อยากอยู่กับเราแทนที่เราจะดึงดูดเขาแล้วไร้ค่าเป็นของตายเราดึงดูดคนอื่นมาเป็นตัวเลือกแล้วเขาจะเห็นว่าเนี่ยมันมีคนมาคานอำนาจนะฉันต้องดูแลไม่อย่างนั้นคนอื่นจะเอาของที่กำลังพัฒนาขึ้นกำลังมีอนาคตกำลังสวยขึ้นไปจากฉันเก็ตปะวิธีการ train ให้ผู้ชายลงทุนคือการทำแบบนี้ train ให้ผู้ชายรักเรามากขึ้นมันคือทำแบบนี้มันไม่ใช่แบบรักกันด้วยหัวใจอยู่กันตลอดไปไม่มีอยู่จริงนะสำหรับช่องครูตีการรักแบบไม่มีเงื่อนไขไม่มี มีแต่รักที่แลกเปลี่ยนกันอย่างสมน้ำสมเนื้อผู้ชายหล่อผู้ชายเจ๋งผู้ชายขยัน ก็ต้องคู่กับผู้หญิงที่สวยพัฒนาตัวเองขยันพอๆกันที่จะแบบว่าถ้าใคร ยักแย่คือมันคานอำนาจกันเนี่ยใครมึงผิดกฎก่อนกูก็มีทางเลือกทั้งสิ้นพอเป็นแบบนี้มันคานอำนาจกัน มันก็ไม่มีใครผิดกฎถ้าเป็นอารมณ์ที่แบบว่าธรรมชาติไม่สนศีลธรรมโหดๆเลยนะถ้ายกระดับประเทศเราน่าจะพอเข้าใจมากขึ้น ไอ้ประเทศนั้นแม่งก็เอาอาวุธเยอะนี่มันอาจจะต้องออกนอกเรื่องแต่ว่าเพื่อไม่ให้โดนแบนนะประเทศนั้นก็ออก อาวุธเยอะอันนี้ก็ประเทศอาวุธเยอะมันกลายเป็นว่า2ประเทศอาวุธเยอะแต่ไม่ได้รบกันเพราะรบกันไปมันตายกันทั้งคู่เนี่ยคู่รักมันเป็นแบบนี้เนาะหวังว่าเราจะเห็นภาพสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครที่ต้องการไปต่อเกี่ยวกับการดึงดูดผู้ชายโหดๆสร้างเสน่ห์ทำยังไงให้เดินเกมแล้วทันเกมผู้ชายหมดเลยครูตี๋จะบอกอย่างนี้ หลายครั้งผู้ชายไม่ตั้งใจเล่นเกมกับเราหนักๆหรอกเพียงแต่ว่าเขาทำไปโดยสัญชาตญาณและธรรมชาติของเขาเลยเขาสรุปไม่ได้อย่างครูตี๋หรอกเพื่อจะรับเกมผู้ชายได้แล้วเดินเกมให้ผู้ชายเป็นอย่างที่เราต้องการเรารักเขาอยู่แล้วถ้าเราคุมเขาได้เราควบคุมเขาได้ชักใยเขาจากเบื้องหลังสนับสนุนเขาได้มันก็กลายเป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อกันไปลุยต่อในคอร์ส Lady Hot ได้เลยเรารับมือผู้ชายได้ทั้งหมดราคาปัจจุบันอยู่ที่ 5,900 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์และบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส Lady Hot ค่ะโอนชำระ 5,900 บาทเข้าเรียนทันทีในนี้ครูตี๋รับประกันด้วยตัวครูตี๋เองเลยว่ารับรองว่าโหดกว่าหน้าช่อง10 เท่าขึ้นไปสวัสดีครับ